เชียงใหม่ครับมีการตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมในงานฤดูหนาวและงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งจะจัดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ บรรดาผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนขายของในงานฤดูหนาวและงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่กว่าร้อยรายทยอยเดินทางมาตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดหน่วยเคลื่อนที่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับประชาชนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวโดยมีการตรวจคัดกรองโดยเก็บเนื้อตัวอย่างจากทางเดินหายใจซึ่งผลจะออกในช่วงค่ำวันนี้นะครับทางด้านของนายแพทย์กิติพันธ์ ฉลอมผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าแม้จะมีการตรวจคัดกรองให้กับผู้ประกอบการภายในงานแล้วแต่ยังคงมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นเช่นเดิมครับ
ที่จะมาค้ามาขายมาประกอบการในนี้เขาจะมีรายชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทีมผู้จัดกับทีมจังหวัดเป็นผู้ติดตามแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเสริมว่ามาตรการต่างๆเราก็ทำเข้มข้นนะครับไม่ใช่แค่ตรวจแล้วเราจะละเลยไปได้ก็คือการปิดหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีคนเดินตรวจตลอดการที่จะ เว้นระยะห่างรวมถึงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงก็มีการงดไปละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆก็ยังคงเข้มข้นแต่นี้ก็เป็นตัวเสริมเพื่อสร้างความมั่นใจในช่วงที่มีการระบาดในช่วงนี้ครับ
สำหรับแรงงานต่างด้าวนะคะที่จะมาเที่ยวงานฤดูหนาวค่ะต้องมีนายจ้างเซ็นรับรองว่าไม่ได้ออกนอกพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ภายในระยะเวลา สิบห้า วันแต่สำหรับใครที่นายจ้างไม่สามารถเซ็นรับรองได้ก็สามารถไปตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ฟรีก่อนที่จะมาร่วมงานกันนะคะได้ที่โรงพยาบาลนครพิงค์โรงพยาบาลหางดงโรงพยาบาลสันทรายและโรงพยาบาลสารภีทั้งนี้ค่ะในส่วนของประชาชนชาวไทยที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ว่าจะต้องตรวจหรือไม่เป็นรายกรณีไปค่ะ